ค่ะ วันนี้เราก็จะมาแนะนำวิธีการซ่อนวันเดือนปีเกิดใน Facebook ของเราเองนะคะ เริ่มแรกเราก็มาที่หน้าโปรไฟล์ของเรานะคะ เราก็ไปที่คำว่าเมนูล่างสุดขวามือนะคะ ไม่ใช่นะคะ ขอโทษค่ะ ไปที่หน้าโปรไฟล์ แล้วก็ไปที่ข้อมูลเกี่ยวกับของคุณนะคะ อยู่ด้านล่างนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาที่วันเดือนปีเกิดนะคะ ถ้าเราจะเห็นใช่ไหมคะว่าข้อมูลพื้นฐานเราก็อยากจะซ่อนเห็นเฉพาะเราคนเดียวนะคะ แล้วก็กดไปที่แก้ไขนะคะ แล้วเราก็กดที่เป็นสามเหลี่ยมเล็กๆเห็นไหมคะ แล้วก็ที่วันที่สิบสามเราก็เลือกไป เห็นไหมคะ ตรงนี้แล้วก็วันเดือนเดือนก็เหมือนกัน มันจะเห็นอยู่ใช่ไหมคะ ปีเกิดก็เหมือนกันนะคะ เราก็เลือกที่ปุ่มกลุ่มเป้าหมายคือเฉพาะฉัน แล้วก็ปีเกิดก็เฉพาะฉันนะคะ ติ๊กไปเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ เราก็กดบันทึกได้เลยนะคะ นะคะ เห็นไหมคะ มันก็จะขึ้นว่าเห็นเฉพาะฉันแล้วนะคะ ก็แค่นี้เองนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เพื่อนๆก็ลองทำกันดูนะคะ ค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ